สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ กับช่อง ISUZU เซลล์ปอนพระราม2ครับ วันนี้นะครับมีรุ่นใหม่นะครับ มานำเสนอเป็นรุ่นปี 2023 นะครับ ที่เพิ่งอัปเกรดโฉมขึ้นมาใหม่ ที่สำคัญครับ เครื่อง 1.9 มีสีเทาแลมโบเรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้แต่งจัดเต็มให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนราคานะครับเจ้าคันนี้นะครับ 1.9 Space Cab SDA นะครับ ราคาอยู่ที่ 642,000 บาทครับ ถ้าของเรานะครับ ตอนนี้เกรดนี้สเปคนี้มีทั้งหมด 2 เกียร์นะครับ มีเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ ส่วนสีรถนะครับ มีทั้งหมด 3 สี จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบนะครับ ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ 635,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทาแลมโบจะอยู่ที่ 642,000 บาทครับ คันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ โหลดใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากัน เชิญเลยครับ อย่างตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นใส่ชุดแต่ง S Sporty ทั้งคันนะครับ มีครอบกระจังด้านหน้านะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละจุด ส่วนโลโก้ด้านหน้านะครับ มีการตกแต่งนะครับ เปลี่ยนเป็นโลโก้ ISUZU สีแดง แดงเข้มแบบนี้เลย ก็จะตัดเข้ากับรูปตัวรถนะครับ ตัวกระจังหน้าจะครอบสีดำนะครับ ตัดเส้นด้วยสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของ S Sporty อยู่แล้ว แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นออกโทนดำแดงนะครับ สีสเกิร์ตก็จะสีเดียวกับตัวรถเลย จะเป็นสีเทาโอเปกหรือเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ชุดแต่งนะครับ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวปอนพามาดูด้านข้างกันบ้างว่าแต่งล้ออะไรกัน เชิญเลยครับ อย่างตัวนี้นะครับ <coughs> เราจะแต่งเป็นล้อเวลนะครับ S1 RS นะครับ ยางหน้าจะเป็น 245 นะครับ มาด้วยดุมน้ำเงินน็อตน้ำเงิน แล้วก็ครอบดิสเบรกสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัวนี้โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะครับ ก็จะไม่เตี้ยมากจนเกินไปนะครับ ตัวด้านข้างก็มีสเกิร์ตด้านข้างด้วย สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เป็นสีเทาแลมโบนะครับ มีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยพอเราใส่ S Sporty ขึ้นไป รถเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหมครับ แต่แต่งออกมาแล้วก็ดูสวยครับ ไม่แพ้กับตัว X Series คือตัวชุดแต่งของ ISUZU เรานะครับ เดี๋ยวพาดูด้านข้างเราจะมีติดสติกเกอร์ให้ด้วยนี่เลย S Sporty นะครับ ยาว 2 ฝั่งเลยครับ สีแดงมาพร้อมที่ครอบกระจกไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ กระจกจะยังไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแต่เราจะมีครอบกระจกให้ อย่างที่รีวิวไปหลาย ๆ คลิปแล้วครับ ตัว S Sporty เราจัดให้ทั้งชุดเลยนะครับ รวมถึงปีกด้านหลังนะครับ ตรงไฟเบรกดวงที่ 3 เราก็ติดตั้งให้ด้วย เดี๋ยวแวะมาดูด้านท้ายนิดนึงครับ ครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านท้ายรถนะครับ อย่างด้านท้ายรถนะครับ ไฟเบรกนะครับ จะยังไม่ใช่ Bi LED นะครับ ก็จะเป็นไฟธรรมดานะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆครับ ตรงมือจับนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถเลย มีกล้องมองถอยนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวมือจับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสเกิร์ตด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ตเข้าชุดของ S Sporty ใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เราแต่งได้ทั้งตัวเตี้ยและยกสูงนะครับ เดี๋ยวถัดมาพาไปดูด้านในกันครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านในรถกันนะครับ อย่างตัวนี้เป็นปี 2023 ที่สังเกตได้ชัดเลยด้านหน้านะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นจอ 7 นิ้วนะครับ มาพร้อมกล้องมองถอยนะครับ ตัวนี้เราจะติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดตัวจอเป็นจอ 9 นิ้วก็สามารถแจ้งได้นะครับ ปอนมีอัปเกรดจอให้ด้วย นอกนั้นสเปคยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สำคัญเลยที่พวงมาลัยครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเราจะมีเป็น multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายได้อยู่ในตัวพวงมาลัยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นปี 2023 นะครับ ตัวเกียร์ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ต่างแค่ตัวชุดเกียร์นะครับ ลูกค้าสามารถดูรีวิวจากชุดนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกันหมดทุกอย่าง ตัวเบาะด้านในจะยังเป็นเบาะผ้านะครับ คุมโทนสีดำนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเบาะผ้าอยากได้เบาะหนังนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ลูกค้ามีทำเบาะหนังด้วย เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเพิ่มให้แต่ยังไม่ได้ทำนะครับ ใครสนใจนะครับ ปอนมีทำโปรออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ ตัวนี้จัดเต็มให้แบบนี้เลย แต่งสเกิร์ตนะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็อัปเกรดตัวเบาะหนังให้ด้วย ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ มี 3 สีนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งจะมีสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาโอเพกหรือเทาแลมโบคันนี้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวปอนทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย